แบบฝึกหัด 5.10 การคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวน 2 หลัก โดยการตั้งคูณนะคะ ข้อที่ 1 แสดงวิธีหาผลคูณนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ 19 คูณ 3 3 9 เท่ากับ 27 นะคะ ใส่ 7 ทด 2 นะคะ 3 1 เป็น 3 บวกตัวทดอีก 2 ก็เป็น 5 นะคะคำตอบก็จะเป็น 57 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 37 คูณ 2 2 7 14 ใส่ 4 ทด 1 นะคะ 2 3 เป็น 6 บวกตัวทดอีก 1 ก็จะเป็น 7 นะคะคำตอบ 74 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 52 คูณ 5 นะคะ 5 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ 5 5 25 บวกตัวทดอีก 1 ก็จะเป็น 26 นะคะคำตอบก็จะเป็น 260 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 22 คูณ 7 นะคะ 7 2 14 ใส่ 4 ทด 1 นะคะ 7 2 14 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 15 นะคะคำตอบก็จะเป็น 154 นะคะ ต่อไปนะคะ 2 คูณ 8 16 นะคะ 2 6 12 ใส่ 2 ทด 1 นะคะ 2 8 16 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 17 นะคะคำตอบก็จะเป็น 172 นะคะ ข้อที่ 6 49 คูณ 6 นะคะ 6 9 54 นะคะ ใส่ 4 ทด 5 นะคะ 6 4 24 บวกตัวทดอีก 5 เป็น 29 นะคะคำตอบเป็น 294 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ แสดงวิธีหาผลคูณนะคะ 5 คูณ 16 นะคะ 5 6 30 ใส่ 0 ทด 3 นะคะ 5 1 เป็น 5 บวกตัวทดอีก 3 ก็เป็น 8 คำตอบก็จะเป็น 80 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 53 คูณ 4 นะคะ 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 นะคะ 4 5 20 บวกตัวทดอีก 1 ก็จะเป็น 21 นะคะคำตอบก็จะเป็น 212 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 95 คูณ 2 2 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ 2 คูณ 9 เป็น 18 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 19 นะคะ คำตอบก็จะเป็น 190 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 6 คูณ 42 นะคะ 6 2 12 ใส่ 2 ทด 1 6 4 24 บวกตัวทดอีก 1 ก็จะเป็น 25 นะคะ คำตอบ 252 นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 7 คูณ 23 นะคะ 7 3 21 ใส่ 1 ทด 2 7 2 14 บวกตัวทดอีก 2 เป็น 16 นะคะ คำตอบ 161 นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ 8 คูณ 39 นะคะ 8 9 72 ใส่ 2 ทด 7 8 3 24 บวก 7 ก็จะเป็น 31 นะคะ คำตอบ 312 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ แสดงวิธีหาผลคูณ ข้อที่ 1 3 คูณ 25 วิธีทำนะคะ 25 คูณ 3 3 5 15 ใส่ 5 ทด 1 นะคะ 3 2 เป็น 6 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 7 นะคะ คำตอบเป็น 75 ต่อไปข้อที่ 2 22 คูณ 5 วิธีทำนะคะ 22 คูณ 5 5 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 5 2 เป็น 10 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 11 นะคะ คำตอบ 110 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 56 คูณ 2 วิธีทำนะคะ 56 คูณ 2 2 6 12 ใส่ 2 ทด 1 2 5 เป็น 10 บวกตัวทดอีก 1 ก็เป็น 11 นะคะ คำตอบ 112 นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 9 คูณ 23 วิธีทำ 23 คูณ 9 9 3 27 ใส่ 7 ทด 2 9 2 18 บวกตัวทดอีก 2 ก็เป็น 20 นะคะ คำตอบ 207 นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 3 คูณ 99 วิธีทำ 99 คูณ 3 3 9 27 ใส่ 7 ทด 2 3 9 27 บวกตัวทดอีก 2 29 นะคะ คำตอบ 297 นะคะ ต่อไปข้อที่ 6 93 คูณ 8 วิธีทำนะคะ 93 คูณ 8 8 3 24 ใส่ 4 ทด 2 8 9 72 บวกตัวทดอีก 2 เป็น 74 นะคะ คำตอบ 744 นะคะ